อันนี้นะครับ แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อว่านะครับแล้วอะไรนะครับ อโยนิโสมนสิการเนี่ยก็มีอาหารนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีอาหารนะ และอะไรเล่านะครับเป็นอาหารของ ความการใส่ใจโดยไม่ถูกหรือ อะไรเป็นอาหารของอโยนิโสมนสิการนะครับ เขาจะแปลว่าการกระทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายแต่บาลีไม่ได้แปลว่าไม่แยบคายนี่ไม่มีนะครับการใส่ใจโดยไม่ถูกบายไม่ถูกทางไม่ถูกวิธีเขาเรียกอย่างเงี้ยนะ ทีนี้นะการอโยนิโสมนสิการนะครับมันก็มีอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหารของอโยนิโสมนสิการนะครับ ควรจะกล่าวว่า ความไม่มีศรัทธาเขานะ แต่ความไม่มีศรัทธาในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความไม่มีศรัทธาในกรรมผลของกรรมนะแต่หมายความไม่มีศรัทธานะครับในการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้านะครับ อย่างนั้นเลย เพราะไม่มีศรัทธาในการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้าเนี่ยนะครับ การที่ตัวเองจะไปโยนิโสใช่ไหม ไปฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเนี่ยนะครับไปเจริญสติต่างๆเนี่ยมันก็ไม่คิดจะทำนะครับ มันไม่คิดจะทำไม่มีศรัทธาอยู่แล้วนะครับ จะทำทำไมนะครับใช่ไหม นั้นพุทธองค์ตรัสว่าอะไรนะครับเป็นไปเพื่อประโยชน์นะครับเป็นเพื่อความสุขความสวัสดีเป็นเพื่อพระนิพพานตัวเองก็ไม่ได้เชื่ออยู่แล้วไม่มีศรัทธาอยู่แล้ว อะไรไปเพื่อความทุกข์โทมนัสนะครับเพื่อความไม่สวัสดีนะครับเพื่อบายภูมิเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้เชื่อนะครับในการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้า เมื่อตถาคตโพธิศรัทธาไม่มีอยู่แล้วนะครับอโยนิโสมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับ พ่อไม่เชื่อนะ อย่างกับพระถ้าพระไม่มีศรัทธาสักอย่างเนี่ยนะครับเป็นยังไง มันถ้าศรัทธาไม่มากก็สึกเขา <laughs> ใช่ไหม เหมือนกับที่ท่านอุปมาอะไรนะ เทวดาเมื่อจะจุติใช่ไหมเขา ก็จะมีนิมิตหมาย5ประการนะ ถ้าเวลาจะสึกก็มันจะมีนิมิตหมาย5ประการเหมือนกันนะครับ ก็คือ1ดอกไม้ทิพย์ประดับกายเหี่ยวแห้ง 2ภูษาที่ทรงก็เศร้าหมองเขา 3ร่างกายนะครับก็เศร้าหมอง 4เสโทคือเหงื่อไหลออกจากรักแร้เขา 5ไม่ยินดีที่พยาอา เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่เวลาจะเคลื่อนนะครับเขาก็จะมีอุปนิมิต5ประการนี้ปรากฏ ภิกษุที่เมื่อเขาหมดศรัทธาไม่อยากจะปฏิบัติธรรมนะครับไม่อยากจะพึ่งพรหมจรรย์แล้วเนี่ยก็จะมีนิมิตหมาย5ประการเหมือนกันนะครับ ก็คือ1ดอกไม้ทิพย์ประดับกายเหี่ยวแห้ง ดอกไม้คือศรัทธาใช่ไหมครับ นะศรัทธาในพระตถาคตนะครับในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ เป็นประธานในการรักษาศีลพระปาติโมกข์เลยนะ เพราะว่าศีลหลายข้อเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเราจะรู้เหตุผลทั้งหมดทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่พระองค์ก็ทรงวางไว้นะครับใน อัฏฐวเสปกรณ์10 ข้อนะใช่ไหมครับ นะแต่บางข้อรายละเอียดปลีกย่อยกว่านั้นบางอย่างเป็นวิสัยของพระสัพพยุตยานนะครับไม่ใช่วิสัยของเรานะ แต่บางคนเขาไม่มีศรัทธาแล้วนะครับเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ใส่ใจนะ เขานะครับมันเป็นประธานในการรักษาศีลพระปาติโมกข์ด้วยนะครับยิ่งศรัทธาพระตถาคตนะครับ มากเท่าไหร่จะรักษาศีลพระปาติโมกข์ได้ดีมากเท่านั้น และนะครับ เป็นประธานในการประพฤติพรหมจรรย์ด้วยนะครับตัวศรัทธาเนี่ยนะ ทีนี้ดอกไม้ที่ประดับกายคือศรัทธาเหี่ยวแห้งนะครับ พระที่อยากจะสึกนะครับแล้วก็ภูษาก็คือศีลนะครับที่ทรงก็เศร้าหมองนะครับต้องอาบัติตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ร่างกายท่านบอกว่าเศร้าหมองไปด้วยนะครับ ร่างกายเศร้าหมองควรด้วยหน้าความเป็นผู้เก้อเขินนะครับ แล้วก็ไม่มีชื่อเสียงนะ ร่างกายเศร้าหมองนะครับผมก็เคยเห็นนะ มันไม่ใช่ว่าท่านจะมอมแมมสกปรกอะไรเป็นอย่างนั้นนะครับท่านจะไม่ค่อยอ่านหานะครับ เวลาเข้ามาท่ามกลางบริษัทต่างๆเนี่ยนะในพระภิกษุสามเณรครูบาอาจารย์เพื่อนสาธรรมิกเนี่ยนะ ท่านก็จะมีความเก้อเขินเขาเพราะตัวเองอยากจะสึกนะครับ ไม่ค่อยกล้านะครับชื่อเสียงก็ไม่ปรากฏนะครับมีแต่ชื่อเสียๆนะ <laughs> ชื่อเสียงไม่ปรากฏมีแต่ชื่อเสียๆนะครับ จะให้ขึ้นมากล่าวขึ้นมาแสดงนี่นะครับก็ไม่องอาจนะ เข้าไปบริษัทไหนก็เก้อเขินนะครับ แล้วก็ นะเสโทไหลออกจากร่างแร้คือกิเลสทั้งหลายก็จะไหลออกทางทวารต่างๆนะครับก็จะแสดงอาการออกมานะกิเลสมันก็จะไหลออกนะทำผิดนั่นผิดนู่นผิดนี่พูดนั่นพูดนี่นะครับที่เป็นไปได้หน้าของกิเลสนะครับ และสุดท้ายนะครับไม่ยินดีที่พยาอาจก็คือไม่ยินดีในเสนาสนะนะครับป่าโคนไม้นะครับเรือนว่างนะครับ แล้วก็ป่าในที่ สงบสงัดนะครับที่จะบำเพ็ญสมณธรรมใจตัวเองก็ไม่ยินดีแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีศรัทธาแล้วนะครับอย่างนี้ เนี่ยเพราะนั้นนะครับความไม่มีศรัทธาแหละนะครับเป็นอาหารของอโยนิโสมนสิการนะครับการใส่ใจไม่ถูกนะครับ นะตัวนี้นะครับสำคัญมากเลยนะ และความไม่มีศรัทธานี่นะครับตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยนะ ก็มีอาหารไม่ใช่ว่าไม่มีอาหารนะครับ และอะไรเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธานะครับ ท่านบอกว่าควรกล่าวว่าได้แก่การไม่ฟังพระสัทธรรมเขา ไม่ฟังธรรมเขานะ ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ เมื่อตัวไม่ได้ฟังธรรมนะครับ ศรัทธามันก็ไม่เกิด ถามว่าคนที่ฟังธรรมแล้วไม่เกิดศรัทธาอะไรมีไหมครับฟังธรรมแล้วแต่ศรัทธายังไม่ทันเกิดน่ะมีไหม มีนะครับก็มีเยอะแยะนะ ก็มีเรื่องของอะไรสัจกานิครนใช่ไหม ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังตั้งเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิดศรัทธานะ แต่ว่าเป็นอุปนิสัยนะให้ท่านได้มาบรรลุใน ภพชาติต่อๆไปนะครับได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ ทีนี้อาศัยการฟังธรรมเนี่ยที่เมื่อเราฟังธรรมอย่างเช่นเราทั้งหลายเนี่ย อาศัยว่าเราฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับทั้งศึกษาทั้งอ่านทั้งฟังเทปมาอย่างเงี้ยน่าจะครูบาอาจารย์ต่างๆนี่นะครับหรือศึกษาจากพระไตรปิฎกเนี่ยเราก็เลยเห็นคุณค่านะครับในการจะศึกษาในการจะปฏิบัติธรรมนะครับตถาคตโพธิศรัทธานะความศรัทธาในการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้าเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็มีกำลังเขาเราจึงรักษาศีลเพื่อพรหมจรรย์อยู่ได้ด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์นะครับ เพราะนั้นโอ้ตถาคตโพธิศรัทธานั้นไม่ใช่ธรรมดานะตัวเนี้ยนะ ถ้าเรารักษาไว้ดีเท่าไหร่นะครับศีลเราจะดีมากเท่านั้นแหละนะครับ อาศัยว่าการฟังธรรมของเราเนี่ยนะครับเราฟังจนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม ทางไปอคตินะครับทางไปสุคติทุคติอคตินะครับ ทางไปสุคติก็โลกสวรรค์ใช่ไหมครับทุคติอบายภูมิอคติคือพระนิพพานนะครับเราก็รู้นะ รู้จักประโยชน์นะครับสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ความเสื่อมความเจริญนะครับเกิดหิริโอตตัปปะใช่ไหมครับแล้วก็ยินดีเห็นคุณค่าในการเจริญกุศลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีหิริโอตตัปปะนะเห็นโทษในการทำบาปทำอกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป อาศัยว่าการได้ฟังพระสัทธรรมแหละนะครับเราก็เลยเห็นคุณค่านะในการเจริญกุศลทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็เห็นโทษนะครับในการทำบาปกุศลทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นมากขึ้นนะครับจนมีศรัทธานะครับนี้ ทีนี้ท่านก็บอกว่านะครับ การไม่ฟังพระสัทธรรมเนี่ย ก็มีอาหารไม่ใช่ไม่มีอาหาร ทำไมไม่ยอมฟังธรรมล่ะ <laughs> ท่านบอกว่าเพราะว่าการไม่คบสัปบุรุษเขา การไม่คบสัปบุรุษเนี่ยนะครับเป็นอาหารของการไม่ฟังธรรมนะ เพราะไม่ได้คบสัปบุรุษผู้เป็นบัณฑิตนะครับ ถ้าสัปบุรุษสูงสุดนะ ท่านเอาพระอริยบุคคลเลยนะครับสัปบุรุษเนี่ยนะแต่แม้กัลยาณปุถุชนนะครับก็ชื่อว่า สงเคราะห์เป็นสัปบุรุษได้เหมือนกันนะครับนะกัลยาณปุถุชนเป็นบัณฑิตนะ เมื่อเราคบสัปบุรุษแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ฟังธรรมของท่าน เราเข้าไปนั่งใกล้เข้าไปคบเข้าไปหาเข้าไปอุปถากรับใช้เข้าไปบำรุงนี่นะครับเราก็จะได้รับฟังธรรมจากท่านเมื่อได้ฟังธรรมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นะ เมื่อเราได้คบสัตบุรุษเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ฟังธรรมจากท่านเรื่อยๆนะครับ ได้ฟังโอวาทได้ฟังอนุสารนะครับ ได้ฟังธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เนี่ยเพราะการคบสัตบุรุษนี่แหละ ถ้าเราไม่คบสัตบุรุษสักอย่างนี่เสร็จเลยนะครับ ผมก็นึกย้อนไปตอนที่ก่อนจะบวชเนี่ย เราก็ไม่ได้ฟังธรรมเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคบสัตบุรุษอะไรเราไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่รู้เรื่องเลย ก็ไปหาปูหาปลา <laughs> ไปทำบาปทำอกุศลนะฆ่าสัตว์ยิงนกตกปลาตามภาษาเด็กนะ แล้วก็ตบยุงเป็นเรื่องปกติเลยนะครับตบยุงนี่ไม่เห็นเป็นบาปเลยนะครับ ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยนะครับ เพราะไม่มีใครบอกนะครับไม่มีใครบอกว่าตบยุงมันเป็นบาปเนี่ย เราไม่ได้คบสัตบุรุษเลยนะ เราก็เลยไม่ได้ฟังธรรมเลยไม่ได้ฟังธรรมมันก็ ไม่เห็นโทษของการทำบาปนะครับไม่เห็นคุณของการเจริญกุศลนะมันก็ทำตามไป ที่ตัวเองเคยชินนะครับเรื่องหน้าของโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างนะครับ เพราะนั้นการคบสัตบุรุษเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ที่ตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ที่ท่านแนะนำเรานะครับสั่งสอนธรรมวินัยเรามาเรื่อยๆนะ จนถึงเราได้อ่านพระไตรปิฎกนะครับได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ย อันนี้เพราะนั้นการคบสัตบุรุษนี่แหละนะครับเป็นอาหารของการ ไม่คบสัตบุรุษตอนนี้พูดอย่างนี้ก่อนนะ การไม่คบสัตบุรุษนี่แหละเป็นอาหารของการไม่ฟังพระสัทธรรมนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพุทธองค์จึง กล่าวสรุปไว้นะครับ ในตอนท้ายนี้นะครับว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยประการดังนี้ การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ก็คือเต็มเปี่ยมนะครับ มาจะไม่คบสัตบุรุษก่อน ที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์นะครับ เราก็จะไม่ได้ฟังธรรมการไม่ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์นะครับ ไม่ได้ฟังธรรมในศรัทธามันก็ไม่เกิดนะครับ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์ อันนี้ย่อมยังอโยนิโสนะครับนะ ย่อมนะครับยังอโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์นะครับ อโยนิโสมนสิการนะครับที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชามีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ครับ เริ่มต้นจากไม่คบสัตบุรุษก่อนนะครับ ไปยังถึงนู่นเลยนะครับ นะเกิดนิวรณ์นะครับ จึงยังอวิชชาให้บริบูรณ์ ท่านก็เลยอุปมานะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักหนักอยู่ น้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาและลำธารซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมยังหนองให้เต็ม หนองที่เต็มย่อมยังบึงให้เต็ม บึงที่เต็มย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็มย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนั้นมีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้นะครับแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการไม่คบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ จุดๆนะครับละ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ฉันนั้นนะครับ อันนี้เป็น ธรรมที่เป็นฝ่ายเสื่อมนะครับ มันเริ่มมาจากตรงนี้ก่อน ของท่านท่านตั้งไว้ดีนะครับ ท่านตั้งเอาผลขึ้นมาก่อนแล้วสาวหาเหตุแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ ตั้งแต่ถ้าเราทวนดูนะครับ อวิชชานะมีอะไรเป็นอาหารครับอวิชชา มีนิวรณ์เป็นอาหาร นิวรณ์มี ทุจริตเป็นอาหารทุจริตมี ความไม่สำรวมอินทรีย์เป็นอาหารความไม่สำรวมอินทรีย์มี ความไม่มีสติสัมปชัญญะนะครับเป็นอาหารความไม่มีสติสัมปชัญญะมี อโยนิโสมนสิการเป็นอาหารอโยนิโสมนสิการมี ความไม่มีศรัทธาเป็นอาหารความไม่มีศรัทธามี การไม่ฟังพระสัทธรรมเป็นอาหารการไม่ฟังพระสัทธรรมมี การไม่คบสัพบุรุษเป็นอาหารนะครับนะ อันนี้นะครับนั่นก็ไล่มาตามลำดับอย่างนี้นะ ต่อไปนะครับก็จะพูดถึง ธรรมที่เป็นเหตุนะครับแห่งฝ่ายเจริญบ้างครับ นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิชาและวิมุตติว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารนะครับ วิชาก็คืออริยมรรคนะครับวิมุตติก็ได้แก่อริยผลนะครับ ก็อะไรเป็นอาหารของวิชาและวิมุตตินะครับ จะบรรลุธรรมได้มรรคผลได้นะครับมันก็ต้องมีอาหาร คือมีเหตุปัจจัยนะครับที่ทำให้บรรลุได้ ควรกล่าวว่าโพชฌงค์เจ็ดนะครับ นะ องค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้นะครับเจ็ดอย่างเนี่ยนะ ท่านบอกว่าทำไมนะท่านพูดถึงโพชฌงค์เจ็ดนะครับ เพราะว่านะครับบางคนเนี่ย เขาปฏิบัตินะเขาไปถึง สังขารุเบกขาญาณแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็จะมีอยู่สองจำพวกนะครับ ที่ปฏิบัติไปถึงสังขารุเบกขาญาณแล้วก็ ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนะครับ พวกหนึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ ยังไงก็ ไม่ข้ามสังขารุเบกขาญาณไปใช่ไหมครับ ท่านก็จะอยู่แค่นั้นแหละ อาศัยพระมหากรุณานะครับอันยิ่งใหญ่นะเป็นเขื่องกั้นไว้นะครับไม่กระแสวิปัสสนานะครับเลยเข้าไปถึงมรรคผล เพราะพระมหากรุณาธิคุณนะครับยิ่งใหญ่มากนะ ถึงจะได้บำเพ็ญนะเจริญวิปัสสนามาใน ศาสนาพุทธเจ้าพระองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่วิปัสสนาญาณก็จะไม่ ล่วงเลยไปถึงสังขารุเบกขาญาณนะครับ สังขารุเบกขาญาณคือญาณที่เป็นกลางวางเฉยในสังขารทั้งหลายใช่ไหมครับไม่เอากับสังขารแล้วนะ อันที่ไม่เที่ยงเป็นรูปเป็นอนัตตานี่นะครับ แล้วก็มีอีกพวกหนึ่งนะครับคือพวกที่ เขาสั่งสมปณิสัยมายังไม่พอครับ อันนี้ก็ปฏิบัติถึงสังขารุเบกขาญาณแล้วนะครับแต่มรรคผลก็ยังไม่เกิดครับนะ พวกนี้นะครับที่ต้องกลับมาหาโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย นะต้องกลับมาหาโพชฌงค์เจ็ดว่าโพชฌงค์ตัวไหนในบรรดา7ข้อเนี่ย ที่ มันยังไม่เต็มไม่บริบูรณ์นะครับนะ เพราะว่าโพชฌงค์เจ็ดมีอะไรบ้าง <laughs> โพชฌังโคสติสังขาโตผมเปิดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> สติใช่ไหมครับนะอ๋ออันมี อันนี้นะครับ อยู่ในกูลิเดอร์อ๋อ สติสัมโพชฌงค์ครับ ความจริงเริ่มตั้งแต่เราปรารภกรรมฐานนะครับเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะ คุณธรรมที่เป็นฝักฝ่ายการตรัสรู้น่ะมันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของบางคนเนี่ยคือมันเจริญไปถึงขั้นแบบสังขารุเบกขาญาณแล้วไงแล้วก็ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ตรัสรู้นะครับเพราะความที่โพชฌงค์มันยังบกพร่องเอง ท่านก็เลยต้องมาพิจารณาว่าโพชฌงค์ตัวไหนที่มันยังบกพร่องอยู่ ก็มีสติสัมโพชฌงค์ใช่ไหมครับนะ คือนะครับไอ้สังเนี่ยนะเขาไม่มีความหมายอะไรนะครับเป็นเพียงการ สรรเสริญเฉยๆนะครับว่าเป็นโพชฌงค์ที่ดีงามนะ คือนะครับสติสัมโพชฌงค์ได้แก่นะครับสัมโพชฌงค์ที่ดีงามคือสติ ได้แก่สติปัฏฐานนะครับว่าอย่างนี้เลยนะ สติปัฏฐาน หรือสติทุกอย่างที่เป็นอุปการะแก่การตรัสรู้นะครับชื่อว่าสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะครับ สัมโพชฌงค์คือปัญญาวิจัยธรรม ปัญญาวิจัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามานั่งพินิจพิจารณานะ อะไรเนาะ <laughs> เป็นรูปหรือว่าเป็นนามเที่ยงหรือไม่เที่ยงอย่าไปเข้าใจไปเอาภาษาไทยไปใช้อย่างนี้ไม่ได้นะ วิจัยในที่นี้หมายถึงตัดสินลงไปเลยนะครับ ว่าอะไรรูปธรรมนามธรรมไม่เที่ยงเป็นทุกข์แบบหน้าตา ท่านก็เลยไขว่าได้แก่วิปัสสนาปัญญานะครับที่มันตัดสินฟันธงลงไปเลยนะ ตัวนี้นะครับธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ครับ วิริยะสัมโพชฌงค์นะครับสัมโพชฌงค์ คือความเพียร ได้แก่ความเพียรที่มีกิจ4อย่าง อันนี้คล้ายสมปทานใช่ไหมครับนะเพียรละป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเจริญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ และความเพียรทุกอย่างที่เป็นอุปการะแก่การตรัสรู้เขา ชื่อว่าวิริยะสัมโพชฌงค์นะ ปีติสัมโพชฌงค์เขาสัมโพชฌงค์ที่ดีงามคือปีติได้แก่ปีติ ความอิ่มเอิบใจอันเป็นองค์ฌาน ที่ใช้เป็นบาทแห่งการเจริญวิปัสสนา หรือปีติทุกอย่างที่เป็นอุปการะแก่การตรัสรู้นะครับ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ครับสัมโพชฌงค์คือปัสสัทธิ ได้แก่ปัสสัทธิคือความระงับเสียได้ซึ่งอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านและกุกุจจะความหงุดหงิดรำคาญใจ ที่พึงเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัตินะครับ สมาธิสัมโพชฌงค์ครับสัมโพชฌงค์คือสมาธิได้แก่ อุปจารสมาธินะครับหรือขณิกะสมาธิของบุคคลผู้เป็นสมถยานิกนะครับ ขณิกะสมาธิของบุคคลผู้เป็นวิปัสสนาญาณิก ถ้าเขาเป็นสมถยานิกก็ต้องอาศัยอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิใช่ไหมครับ เพื่อจะต่อขึ้นไปสู่วิปัสสนาต่อไปนะแต่ว่าคนที่ปฏิบัติวิปัสสนาล้วนนะครับก็อาศัยแค่ขณิกะสมาธินะครับของผู้เป็นวิปัสสนาญาณิก อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็สัมโพชฌงค์คืออุเบกขาได้แก่ อุเบกขาคือความเป็นกลางวางเฉยในสัตว์อันต่างด้วยบุคคลผู้เป็นที่รักเป็นต้น และในสังขารกล่าวคือ วัตถุเครื่องอุปโภคบริโภคความว่า ความไม่ติดไม่คล้องในสัตว์และสังขารเหล่านั้นนะครับ เพราะบางคนมีความติดความคล้องในสัตว์และสังขารนะครับ เป็นห่วงลูกหลานบ้านช่องทรัพย์สมบัติเงินทองวัดวาอารามบริขารนั่นนู่นนี่นะแต่ถ้าคนที่จะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์แล้วเนี่ยนะครับเขาจะต้องไม่ห่วงแล้วนะครับไม่ยึดไม่ติดในสัตว์ในสังขารทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ทีนี้คนที่เขาเจริญไปถึงนู่นนะครับ หน้าสังขารุเบกขาญาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ไปถึงมรรคผล เขาก็ต้องมาพิจารณาว่าโพชฌงค์ตัวไหนของเขาเนี่ย ที่ว่ายังบกพร่องอยู่เขาก็ต้องมาทำให้เต็มให้บริบูรณ์นะครับเพื่อที่จะได้ตรัสรู้ธรรมนะ เพราะฉะนั้นผู้ทรงก็เลยตรัสว่านะครับ นะ โพชฌงค์เจ็ดนั่นแหละนะครับเป็นอาหารของวิชาและวิมุตตินะครับอย่างนี้ แม้โพชฌงค์เจ็ดนี้ก็มีอาหารนะครับนะ อะไรนะครับเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ดนะ ท่านบอกว่า ควรกล่าวว่าสติปัฏฐานสี่นะครับนะ ตรงนี้ท่านอธิบายไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับไม่ค่อยอธิบายแล้วนะ <laughs> ผมก็ว่าไม่ค่อยถูกแล้ว เพราะสติปัฏฐานสี่นะครับท่าน รู้จะกล่าวไว้ในที่อื่นนะ ที่เต็มที่บริบูรณ์แล้วนะครับจะเป็นเหตุแห่งโพชฌงค์เจ็ดนะครับนะ สติปัฏฐานสี่ต้องเป็นสติที่เป็นไปกับด้วยปัญญาที่พิจารณาในกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมครับสี่อย่างนี้นะครับ นะอันนี้แหละเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด เมื่อสติปัฏฐานนี้มีกำลังนะครับ มันก็จะทำให้โพชฌงค์เจ็ดนะครับ นะเต็มบริบูรณ์ขึ้นมานะครับ นะ และก็กล่าวว่านะครับแม้สติปัฏฐานสี่ เราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ใช่ไม่มีอาหารนะครับ อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ ควรกล่าวว่าสุจริตสามนะครับ สุจริตสามในที่นี้นะครับใจความก็คือได้แก่ศีลนั่นเองนะครับศีลนะ เพราะว่าสติปัฏฐานนะขึ้นไปสู่การปฏิบัติขั้นสูงแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าศีลเรายังไม่ดีไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันขึ้นไปยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะศีลเนี่ยเป็นบาทฐานนะเป็นรากฐานของคุณธรรมที่สูงยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นนะครับสุจริตสามประการน่ะ การงดเว้นจากทุจริตทั้งทางกายวาจาใจทั้งสามอย่างนะครับ ก็จะเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่นะครับ ทั้งสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะครับเจริญงอกงามเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับนะ